หน้ารถคันนี้นะครับเป็นนิสสันเทอร่ารุ่น 2.3e ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ 1,199,000 บาท EP นี้ผมเอารายละเอียดโปรโมชั่นมาฝากกันด้วย 2 ทางเลือกพิเศษนะครับ แต่ว่า ช่องนี้ณปัจจุบันเราบอกส่วนลดเน็ตๆไม่ได้ เราให้ส่วนลดที่พิเศษแล้วก็เยอะมากนะครับ รวมไปถึงราคาพิเศษด้วย คือ ถ้า นักท่องโซเชียลโดยทั่วไปถ้าไม่ได้ค่อยทราบกฎกติกามารยาทก็จะมองว่าทำไมไม่บอกให้ละเอียดทำไมไม่บอกให้หมดนะครับ แต่ทีนี้ว่ามันติดด้วยเรื่องกฎบางอย่างนะครับทำให้ผมไม่สามารถเคาะเป็นตัวเลขกลมๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขโปรโมชั่นนี้ตรงใจกับใครที่กำลังมองหานิสสันเทอร่าอยู่นะครับ ให้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ทางเลือกที่ 1 ราคาพิเศษนะครับ ราคาไม่ถึงนี้นะครับ ราคาพิเศษมีโปรโมชั่นดาว 59,000 นะครับ เลือกผ่อนนานสุด 7 ปี ค่างวด 17,943 บาท นั้นคือโปรราคาพิเศษนะครับ ดาวน้อยซื้อคนเดียวได้นะครับ ทางเลือกที่ 2 โปรโมชั่นราคาปกติตามป้ายเลยครับ 1,199,000 บาท มีบวกอุปกรณ์ช่วยดาวนะครับ ส่งดาวให้ 20%ใช้เงินออกรถ 150,000ผ่อนเดือนละ 16,000 ครับ 7 ปีเช่นกัน และถ้าใครที่เป็น FC นิสสันเทอร่าไม่ได้มองตัว E นะครับ มองหารุ่นสปอร์ต มีโปรโมชั่น ดาว ยอดดาว 199,000 บาท ผ่อนเดือนละ 19,000 นาน 84 เดือน สนใจโปรโมชั่นพิเศษในรุ่นไหน ติดต่อทักแชทมาได้ที่ ID Line นี้นะครับ ทางคอมเมนต์บางทีมันไม่ได้แจ้งเตือน ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกแชททุกคอมเมนต์นะครับ สายตรง 098-252-2428 ผู้จัดการวัดฝ่ายขาย เคลียร์สต็อกเทอร่า ดันออกให้หมดครับ ฝากด้วยครับ